ก่อนรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการนะครับทำน้ำยาไล่แมลงนะครับ หนอนเพลี้ยต่างๆนะครับ ให้หนีหายไปนะครับ น้ำยานะครับแบบสุดจัดของทางวิถีไทย p.channel ครับผม ดูนะครับ ผมจะนำ3อย่างนี้นะครับนะมาผสมรวมกันนะครับ และมีสูตรนะครับในการทำนะครับ ตามไปดูวิธีการทำนะครับ น้ำยาแบบสุดจัดไล่แมลงนะครับ เพลี้ยนะครับ หนอนต่างๆนะครับ ตามไปดูกันเลยครับเพื่อนๆครับผมขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะนำดูนะครับพริกไทยนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับจำนวนนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย50 กรัมครับ50 กรัมนะครับจำนวน1ขวดนะครับพริกไทยที่ป่นแล้วนะครับนะผมจะใช้พริกไทยที่ป่นแล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีพริกไทยที่ยังไม่ได้ป่นนะครับ เป็นเม็ดๆนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่าผมจะใช้พริกไทยที่ป่นแล้วนะครับนะครับผมจำนวน1ขวดนะครับ50 กรัม ดูนะครับ เทลงไปนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆหมดเลยนะครับ หมดขวดเลยนะครับเนี่ย1ขวด หลังจากนั้นนะครับ ผมจะนำเหล้าขาวนะครับ ดูนะครับ1ขวดเล็กนะครับนะ1ขวดเล็กนะครับ หรือว่านะครับเนี่ย 0.330 ลิตรนะครับนะจำนวนนะครับ1ขวดนะครับ เทลงไปนะครับ ผสมกับพริกไทยป่นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะคนนะครับนะ คนทั้งสองสิ่งนี้นะครับ ระหว่างพริกไทยกับเหล้าขาวนะครับ ให้เข้ากันก่อนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เมื่อคนเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะทิ้งนะครับ ระหว่างพริกไทยนะครับ กับเหล้าขาวนะครับ หมักไว้
1 คืนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูวิธีการทำและขั้นตอนการผสมต่อไปนะครับ
หลังจากที่เรานะครับได้ทำการหมักเหล้าขาวนะครับ กับพริกไทยป่นไว้นะครับจำนวนนะครับ1คืนแล้วนะครับ เราจะมาทำการกรองนะครับ เอากากของนะครับ พริกไทยนะครับออกนะครับ เอาไว้ให้เหลือแต่น้ำนะครับ ดูนะครับ เราจะทำการกรองนะครับ เราจะเอาน้ำอย่างเดียวนะครับกากเราจะไม่ใช้นะครับ
เพราะว่ากากของพริกไทยป่นนะครับอาจจะไปอุดตันหัวฉีดพ่นของเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่นำกากของพริกไทยป่นที่เหลือจากการหมักนะครับมาผสมรวมกับน้ำยานะครับเพื่อฉีดพ่นต้นไม้ของเรานะครับ
หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย น้ำส้มควันไม้นะครับมีประโยชน์นะครับเพื่อนๆดูนะครับ ไล่แมลงได้ต่างๆนะครับ เพลี้ยนะครับหนอนต่างๆนะครับดูนะครับน้ำส้มควันไม้นะครับ ดูนะครับผมซื้อยี่ห้อนี้มาใช้นะครับ ผมจะใช้นะครับจำนวนนะครับครึ่งลิตรนะครับเนี่ยนะครับบรรจุ1ลิตรนะครับเพื่อนๆผมใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับนะใช้ไปครึ่งลิตรแล้วนะครับ ครั้งนี้นะครับผมจะใช้อีกครึ่งลิตรนะครับ ดูนะครับ เทลงไปเลยนะครับเพื่อนๆจะข้นหน่อยนะครับสีดำนะครับน้ำส้มควันไม้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆเราจะทำการคนนะครับนะคนให้เข้ากันนะครับ ระหว่างนะครับน้ำหมักนะครับของพริกไทยกับเหล้าขาวนะครับนะน้ำหมักนะครับระหว่างพริกไทยกับเหล้าขาวนะครับ นำมารวมกับนะครับน้ำส้มควันไม้นะครับดูนะครับสามสิ่งนี้นะครับใช้ ทำการนะครับไล่แมลงนะครับหนอนเพลี้ยต่างๆนะครับที่มารบกวนนะครับพืชผักต่างๆนะครับในสวนนะครับนะในไร่นาของเราได้นะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย ดูนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับนะ ดูนะครับ สูตรนะครับน้ำยาไล่แมลงนะครับเพลี้ยนะครับหนอนต่างๆนะครับที่มานะครับกัดกินนะครับพืชไร่ของเรานะครับดูนะครับเนี่ยพืชไร่นะครับพืชสวนของเรานะครับผักต่างๆนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ผักต่างๆนะครับปริมาณในการใช้นะครับ ปริมาณในการใช้นะครับ10ช้อนนะครับต่อน้ำ5ลิตรนะครับ10ช้อนโต๊ะต่อน้ำ5ลิตรนะครับเพื่อนๆนำไปนะครับฉีดพ่นนะครับตามพืชผักต่างๆนะครับนะตามต้นไม้ต่างๆที่มีหนอนนะครับเพลี้ยนะครับหรือแมลงต่างๆนะครับจะหนีหายไปนะครับโดยนะครับน้ำยาสุดจัดของทางวิถีไทย p.channel นะครับใช้ได้ผลนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้นะครับน้ำยาสุดจัดนะครับไล่แมลงไล่เพลี้ยนะครับไล่หนอนนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นประโยชน์ต่อบ้านของเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามให้ทางช่องวิถีไทย p.channel ด้วยครับผมนะทางช่องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับความรู้และรับชมและรับฟังนะครับ ขอบคุณมากนะครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม